ประหลาดนี่หว่า
ตัวอะไรวะเนี่ย
กันดั้มเออมีตาด้วย
<laughs> ดูในกล้อง
มีหัวด้วย เลโก้ครับ
โอ้
โอ้ น้ำปากโอ้ ปากมันร้องโหอยู่อะ
เออ
โอ้
โคตรเหมือนอะ ตัวอะไรวะเนี่ย
ไอ้มนุษย์ต่างดาวอะ ไอ้ robot อะไรอะ
ทำไปเอามาเป็นแบบนี้ได้ไงวะ มันคืออะไรครับพี่น้อง
ให้ทายครับ
เออเป็นงานศิลปะ งานช่างนะ
แต่มันเหมือนหน้าตัวอะไรสักอย่างวะเนี่ย
อันนี้เป็นลูกตา
โรบอทอะ
ตานี่เป็นดั้งนี่เป็นคิ้ว นี่เป็นคิ้วนี่เป็นหางหางตา ไอ้
เนี่ยมันทำคิ้วขมวดอะ
บึ๊บ นี่เป็นปาก
มันทำมันทำคิ้วขึ้นเงี้ย
บอก
เนี่ยมันมันมันคิ้วอะ
เอ้าชิบหายด่าพ่อดีกว่า พ่อมึงพ่อมึง
เออมันเหมือนจริงไหมเนี่ยคิ้วเนี่ยคิ้วมันขมวดลงแล้วนะ
เออ
ดังโด่งก็ด้วยนะข้างหลังมันเนี่ย
ใครคิดว่าหน้าตามันเหมือนอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับมันแต่ที่จริงแล้วผมเฉลยเลยมันคือที่ลากของรถไถครับผม เขามาจ้างผมทำผมก็ได้คิดแบบอะไรทำของผมไปเรื่อยเปื่อยครับผมตามจินตนาการครับผมก็ได้ออกมาประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ